โอ้ หลังนี่ลั่น นี่ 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 บ่เห็นซ้ำเกิบเหยียบพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ มึงกินเกิบกูแซ่บ แซ่บบ่พี่น้อง มึงกินเกิบกูนะ เฮ้ย มึงกินเกิบซิเลย นี่ ดมดากปลายายงอยู่นี่ เป็นหยังเฮียบอย นี่พี่น้อง นี่ ตกมาอยู่นี่ นี่ นี่ แซ่บบ่ มันกินเกิบนี่นะพี่น้อง โอ้ หนูมักกินเกิบพี่น้องเอ้ย ฮะ เห็นดาวบ่ หอมบ่เกิบหั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> อี ตัวแรกแฮงหมานมาแล้วนี่
เอา มาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนค่ายค่ำค่ายแลงจังซี่ มาพบมาพ้อกันเป็นประจำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตามเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย เอา สวัสดีเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวจันก็ออกมาดักหนูคือเก่าพี่น้อง ตอนมื้อเช้าอะนะ ที่ว่าใส่ไปแล้วก็ลั่นเป่าหลังหนึ่ง แล้วก็ถืกแมงจิโกะอันตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็เลยว่าเก็บกับดักมือ แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อนะ ฮอบที่สองอีก แต่ว่าจะใส่ไว้หั่น ย้านแต่ว่ามีคนมาเอาหั่นนะพี่น้อง เก็บคืน แต่มื้อนี้นะเปลี่ยนเหยื่อใหม่พี่น้อง นี่ บ่าวจันเฮ็ดแบบนี้ กับโมดิฟายหั่นแหละพี่น้องเนาะ ภาษาไทยเฮาว่า ภาษา แต่ว่าภาษาลาวว่านะ แม่กับมีคานเหยียบเนาะ นี่ เฮ็ดเองแหละพี่น้อง เหยื่อนี่แม่นเป็นเหยื่อเกิบพี่น้อง เกิบที่ว่าเฮาเผาไฟ แล้วจะมาใส่อยู่บ่อนเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เหยื่อเกิบเสียบทั้งหมด 11 หลังพี่น้อง โดยเฉพาะก็ใส่เหยื่อเกิบแหละ สิ่งที่เฮาขาดบ่ได้ก็ โอ้ ใส่อยู่ถุงส่งพี่น้อง ใส่อยู่ถุงส่ง นี่ น้ำยาดาวนี่ สีแดง มันสิแทงใจบ่พี่น้อง สีแดงแทงใจนี่ สิแทงใจหนูบ่พี่น้อง บักตูดปูดอยู่นี่หั่นนะพี่น้อง นี่ จะฉีดใส่อยู่นี่พี่น้อง ก็สิลองเบิ่ง มันจะกินเกิบเฮาบ่พี่น้อง <laughs> มันสิลองกินเกิบเฮาบ่ ตอนเช้าจึงมาลุ้นนำกันเนาะ ไปใส่นำกันก่อนพี่น้อง นี่ แล้วเฮาจะใส่อยู่นี่ แล้วก็ข้ามไปคลองหั่นแด่ ประมาณใส่สี่ห้าหลัง แล้วก็ใส่อยู่แถวนี้ บ่อนเก่าเลยแหละพี่น้อง ไปใส่นำกันก่อน มันสิค่ำพี่น้อง พอดีพี่น้องเฮาย่างเลาะมา มาเจอขวย ขวยหนูนี่ เป็นฮูพี่น้อง นี่ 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 ใส่หน้าปากฮูเลยพี่น้อง ใส่หน้าปากฮู เหยื่อเกิบพี่น้อง มื้ออื่นหั่นน่ะ มันจะชอบกินบ่เหยื่อเกิบเฮา ฉีดน้ำยาดาวนี่อย่างคักแน่ ใส่ปากฮูเลยพี่น้อง นี่ จะรีวิวแต่หลังเดียวนี่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แล้วก็เหลือนั่นก็ที่ว่าจะขออนุญาตใส่กลับไปก่อนพี่น้อง เป็นจั่งใดก็มื้อตอนเช้าจึงมาลุ้นนำกัน นี่ อย่างเฮียบห้อย ขวยหนู เต็มสระอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เนาะพี่น้องเนาะ หมานบ่หมานจึงมื้อตอนเช้าลุ้นนำกันเลย ขออนุญาตใส่กลับก่อนเด้อพี่น้อง
ທັກທາຍສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ. ມື້ນີ້ກໍບ່າວຈັນກໍຈະພາພີ່ພານ້ອງອອກມາຢາມກັບໜູເປັນຮອບທີສອງ ໃສ່ຢູ່ບ່ອນເກົ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າມື້ວານມາໃສ່ນີ້ມີລັນຟາວແດ່ ແລ້ວກໍໂຕຕິດແມງຈີຈຽມໄປແດ່ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍເລີຍວ່າມາໃສ່ອີກ. ມື້ວານຈະໃສ່ໄວ້ຫັ້ນແມ່ນຢ້ານມີຄົນເອົາຕອນສວາຍນະ ກໍເລີຍວ່າອອກມາໃສ່ອີກ. ແລ້ວມື້ວານມາໃສ່ແມ່ນເປັນເຫຍື່ອຮຳກັບເຫຍື່ອຫອຍກໍບໍ່ເຂົ້າຫັ້ນນະ. ມື້ວານນີ້ຕອນແລງນີ້ເອົາເຫຍື່ອເກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເກີບ ໜູຈະກິນເກີບບໍ່? ໄປລຸ້ນຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນ. ເອົາເຫຍື່ອເກີບມາໃສ່ 11 ຫຼັງພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຢູ່ນີ້ຫັ້ນ. ໄປເບິ່ງນຳກັນດູ ຈະມີບັກຕູດປູດບໍ່? ມັນຈະກິນເກີບບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໜູມັກກິນເກີບກະໄປລຸ້ນຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນເລີຍ ຈະໝານບໍ່? ເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ຢູ່ທາງນັ້ນກໍສາມຫຼັງສີ່ຫຼັງນະພີ່ນ້ອງ. ໜູກິນບໍ່ເກີບນະ? ເບິ່ງໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຍັງຢູ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໄດ້ເກັບມາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຄືບ່ອນນີ້ນະບໍ່ເຫັນ ບໍ່ໃສ່ຫວາ? ໂອ້ ໃສ່ຢູ່ນີ້ນີ້ ຍັງຢູ່ບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນບໍ່ກິນບໍ່ເກີບເຮົາເນາະ. ໄປ ມີຫຼັງໜຶ່ງລະວິວຢູ່ພຸ້ນນີ້ ໄປລຸ້ນນຳກັນເບິ່ງ. ຈັ່ງໄດ້ເກັບມາເລີຍ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ກິນ. ໂອ້ ໜູມາເຈາະກິນຊ້ຳ. ຕົວນີ້ກໍບໍ່ກິນ. ມັນບໍ່ກິນເກີບ ຊິກິນຫຍັງເນາະບາດນີ້ນະ. ເຫັນບໍ່? ຫຼັງນີ້ເດີ. ໂອ້ ຫຼັງນີ້ລັນ. ນີ້ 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 ບໍ່ເຫັນຊ້ຳເກີບຢຽບພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນີ້ ມຶງກິນເກີບກູແຊບ ແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມຶງກິນເກີບກູນະ. ເອີຍ ມຶງກິນເກີບຊິເລີຍ ນີ້ ດົມດາກປາຍາຍົງຢູ່ນີ້ ເປັນຫຍັງຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຕົກມາຢູ່ນີ້ນີ້. ນີ້ ແຊບບໍ່ ມັນກິນເກີບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໜູມັກກິນເກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ ເຫັນດາວບໍ່ ຫອມບໍ່ເກີບຫັ້ນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ອີ ໂຕແລກແຮງໝານມາແລ້ວນີ້. ຫາກັນເດີ ເກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫຍື່ອເກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດົມດາກຢູ່ນີ້ລະບາດນີ້ ນີ້ ໄດ້ຜົນລະພີ່ນ້ອງ ນີ້. ເອົາ ໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໄດ້ມາເກັບເອົາເລີຍກັບຫັ້ນນະ. ໄປ ອໍ ໃສ່ເຫຍື່ອຫຍັງກໍບໍ່ກິນ ເອົາເຫຍື່ອເກີບໃສ່ແມ່ນຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ຢູ່ຫັ້ນບໍ່ລັນຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ໄປຕໍ່ ຍັງສອງຫຼັງ ຫຼັງນີ້ຫຼັງໂຕຣີວິວໄວ້ຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ກິນນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ນີ້ໂຕຣີວິວໄວ້ຫັ້ນນະ ບໍ່ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນີ້ຫຼັງໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ ນີ້ກໍບໍ່ກິນ ເກັບເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວຈັນກໍຈະຂ້າມໄປທາງນັ້ນກ່ອນ ຢູ່ນີ້ຈະມີນ້ຳແຫຼະ ຂ້າມໄປທາງນັ້ນ. ໂອ້ ມື້ນີ້ບັນຍາກາດນີ້ທີ່ວ່າບໍ່ມີໝອກ ບໍ່ມີແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມວອຍໆເລີຍ ຢາກອາກາດໜາວໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງ ຍັງມີສີ່ຫຼັງພີ່ນ້ອງ ຍັງມີສີ່ຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝັ່ງນີ້ລະບ່າວຈັນໃສ່ນະ ກໍຍັງມີຕົວຢູ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຫຼາຍ ປະມານສອງສາມໂຕນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ກໍມື້ນີ້ກໍມີຄວາມໝັ້ນມາຝາກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອີຫຼາງອີຫຼ້າເພິ່ນມາດົມເກີບລະບັດນີ້ນະ ມັນຫອມເລີຍ ມັນແຊບ. ເຫຍື່ອຫຍັງບໍ່ກິນພີ່ນ້ອງ ໃສ່ເຫຍື່ອເກີບຮຽບຮ້ອຍ. ໄປ ດຽວນີ້ຍັງມີສາມຫຼັງພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້ຫັ້ນ ຈັກໃສ່ຢູ່ໃສກໍບໍ່ຈັກລະ. ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼົງບ່ອນແລ້ວ. ຟາກນີ້ບໍ່ມີຮອຍນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຫາກໃສ່ໄປຊື່. ຢູ່ໃສວະເນາະ? ປາກໍຄືວ່າຫົກແທ້. ນະ ຢູ່ໃສວະ? ບໍ່ລັນຊ້ຳຫຼັງນີ້ຮະ. ນີ້ຫຼັງໜຶ່ງ ເກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໄປ ເອົາເລີຍ ຍັງເຫຼືອສອງຫຼັງເດີ້.
ໃສເນາະ? ໂອ້ ບໍ່ລັ່ນຊ້ຳຢູ່ນີ້ກໍໄດ້. ບໍ່ມີທາງນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໃສ່ໄປຊື່. ເຫຼືອຫຼັງດຽວສຸດທ້າຍລະ ໝົດລະ. ນີ້ ບໍ່ລັ່ນຫຼັງນີ້ກໍໄດ້ ເຫຼືອຫຼັງໜຶ່ງ. ເນາະ ໂອ້ຍ ຈົບ ບໍ່ມີລັ່ນເລີຍ. ນີ້ສີ່ຫຼັງ ບໍ່ຖືກດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ບ່າວຈັນກໍຈະຂຶ້ນໄປຢູ່ໝ່ອງເກົ່າພຸ້ນ ຢູ່ເທິງອັນນ່າ ຢູ່ພຸ້ນ ອັນນັ້ນນີ້ທີ່ວ່າມື້ວານທີ່ວ່າໃສ່ໄວ້ລະ ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີສອງລະພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງຢູ່ພຸ້ນ ອັນນັ້ນນະ ຢູ່ແຖວນັ້ນນະ ໃສ່ເຫຍື່ອຮຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ມາເບິ່ງຈຸດທີສອງເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ນະ ຊິໝານບໍ່ ຈຸດທີສອງ. ຈຸດທີສອງກໍພໍຈະໄດ້ຕື່ມໄດ້ແຕ້ມກັນບໍ່? ໂອ້ຍ ບໍ່ລັ່ນຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງຢູ່ຄືເກົ່ານີ້ນະ ສອງຫຼັງນີ້. ສອງຫຼັງ ຫຼັງນີ້ເດ້ ຫຼັງນີ້ກໍລັ່ນບໍ່? ບໍ່ລັ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງນີ້ຢູ່ທາງພີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນໄປລຸ້ນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍຈະໄດ້ຕື່ມໄດ້ແຕ້ມກັນບໍ່? ໂອ້ ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້ານະພີ່ນ້ອງ ດີເລີຍ. ຍ່າງເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເອົາກັບປະນີ້ກ່ອນ. ໃສ່ສອງຫຼັງນະຢູ່ນີ້ນີ້. ຫຼັງນີ້ລັ່ນບໍ່? ຫຼັງນີ້ບໍ່ລັ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງຢູ່ ຍັງມີຫຼັງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ໄປກໍຍາກແທ້ວ່າ. ຫຼັງນີ້ນີ້ລັ່ນ ສີແດງໆນີ້. ໂອ້ຍ ກັບລັ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ລັ່ນ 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 ຖືກບໍ່? ໂອ້ ໜູທ້ອງຂາວ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້
ເສັດລຽບຮ້ອຍ ໜູທ້ອງຂາວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ ກໍເອົາລະ ພໍໄດ້ຕື່ມໄດ້ແຕ້ມກັນລະບາດນີ້ນະ ຕື່ມກັນລະພີ່ນ້ອງ. ໜູທ້ອງຂາວກໍເອົາລະ ເກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຍັງເຫຼືອສອງຫຼັງສຸດທ້າຍ ໝານບໍ່? ຍັງຢູ່ເວີຍພີ່ນ້ອງ ຫຼັງມັນມີແຕ່ນີ້ແຫຼະ. ຕົວນີ້ກໍຍັງຢູ່. ອໍ ແຕ່ວ່າໜູເຄຍກິນໝົດເດ້ພີ່ນ້ອງຄັບນະ. ນີ້ ມັນສະຫຼາດຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໂລດພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຂອດໆໆໆກິນພີ່ນ້ອງນີ້ ອອກໄປທາງນອກໝົດ ຮຳເຮົາ ເຫຍື່ອເຮົາພີ່ນ້ອງ. ເອົາເຫຍື່ອມາໃສ່ອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມັນຂອດກິນໝົດລະ.
ເອົາ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາສະຫຼຸບຜົນງານການເກັບກັບດັກຮອບເຊົ້ານີ້ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜູທ້ອງຂາວຕົວໜຶ່ງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ນະຖືກອັນໃດ ເຫຍື່ອອອຍ ເຫຍື່ອອອຍ ຮຳກັບເຂົ້າເປືອກ ປະສົມດາວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ນະແມ່ນນະ ນີ້ ຢູ່ແຄມຄອງຫັ້ນພີ່ນ້ອງ ມື້ວານເຮັດກັບລັດໃຫ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ນີ້ ເຫຍື່ອເກີບພີ່ນ້ອງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເກີບພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ນະ ເກີບເຜົາໄຟ ເອົາດາວນີ້ສີດໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ມີແຕ້ມໜຶ່ງລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ສະຫຼຸບລວມໄປຄວາມວ່າມື້ນີ້ໄດ້ສອງແຕ້ມພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນະມີຄວາມໝານມາຝາກນຳພີ່ນຳນ້ອງລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຝາກນຳພີ່ນຳນ້ອງລະ ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນລະພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກໄລຝາກແຊແດ່ເດີ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈແດ່ພີ່ນ້ອງ. ຫາກິນຫາຢູ່ໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍພໍໄດ້ປີ້ງມື້ແລງລະ ໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍພາກພູມໃຈນຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາໄປເອົາມາແລ້ວມັນກໍໃສ່ເຫຍື່ອຫຍັງກໍບໍ່ກິນເດ້ ມາກິນເກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມັນຫອມດີເນາະ ເກີບເຮົາກໍໄດ້. ເອົ້າ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າຊະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສະແດງຄວາມຂອບໃຈເຂົ້າມາຮັບຊົມ ເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ. ບາຍພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີຄັບພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.